ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ทองจันทร์ ชาแนล ทุกคนนะครับเนาะ มื้อนี้มาพ้อกันกับทองจันทร์ก็เป็นช่วงบ่ายครับ ของวันที่ 4 มิถุนายนนะครับเนาะ ใกล้เวลาทองจันทร์สิออกเมือ วันที่ 4 มิถุนา 2563 นะครับ ทองจันทร์สิพาเก็บภาพหม่องทองจันทร์ทำความสะอาดแล้วครับ หน้าอาคารเรียนมัธยมครับผม ไปฮอด ป.5 ฮอด ป.5 ป.6 เนาะครับเนาะ หม่องทองจันทร์เฮ็ดแล้ว ก็มันก็ยังสะอาดอยู่ครับ ยังสะอาดดีเหมือนเดิมเนาะครับเนาะ พุ้นนะครับ ทางหน้าพุ้นละ ป.4 ป.5 ป.6 ครับผม เดิ่นโรงเรียนก็หญ้าเขียวครับ ฝนตกลงมา 3-4 มื้อ <coughs> พอให้มีหญ้าให้งัวกินเนาะครับ ให้งัวโรงเรียนกิน ครับ นี่คือที่ที่ทองจันทร์สิพาเก็บรายละเอียดนะครับ นี่ใบไม้ก็เริ่มหล่นลงมาแน่แล้วครับ มื้ออื่นผมก็จะมาเฮ็ดคือเก่า มื้อนี้ผมสิพาไปเบิ่งหม่องผมเฮ็ดแล้วนะครับ ไปนะครับเนาะ พาไปเบิ่ง นี่แหละครับ หม่องทองจันทร์มาเฮ็ดซุมื้อซุมื้อครับผม สะอาดบ่พี่น้อง ทองจันทร์คนพิการ สกปรก เบิ่งให้มันดูแลให้มันสะอาดสะอ้านตาครับ หม่องใดมีใบไม้ใบไหล ทองจันทร์ก็ไปกวาดออกครับผม นี่คือหม่องทองจันทร์เฮ็ด มื้อลงคลิปให้เพื่อนๆ เบิ่งแล้วนะ ยังสะอาดดีอยู่ครับผม ไปอีกครับ ก็ใบไม้ก็ยังบ่ทันหลายเนาะครับเนาะ คือมื้ออื่นมานี่ผมก็จะมาเฮ็ดคือเก่าครับ เพราะว่ามื้ออื่นเป็นวันศุกร์ เสาร์ทองจันทร์ก็บ่ได้มาเฮ็ดงานครับ เป็นเสาธงครับ เสาธงครับผม หม่องนี้มื้ออื่นผมก็สิมาเฮ็ด ผมสิถ่ายคลิปให้เพื่อนๆเบิ่งอยู่ข้างเสาธงเด้อเพื่อนๆเด้อ จำไว้เด้อ มื้ออื่นผมสิมาเฮ็ดมากวาดใบไม้ต้อมกันไว้ให้พี่จำเริญเพิ่นเอาไปถิ่มครับผม หม่องนี้ผมก็กวาดต้อมไว้แล้วครับ มื้อเข้าประชุม มื้อเข้าห้องประชุม พี่จำเริญเพิ่นก็บ่ทันเอาไปถิ่มครับผมนี่ ก็ยังสะอาดอยู่ครับ จักมื้อใดลาวสิเอาไปถิ่มเนาะ ผมก็สิกวาดไว้ให้ลาวนั่นละ เพราะว่าลาวเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อยู่นี่มาก่อนผม ผมก็แค่กวาดให้ไว้ให้ได้ เอาไปถิ่มบ่ได้เนาะครับเนาะ มื้ออื่นผมก็สิมากวาดออกอีกอยู่ดอกครับ แถวนี้ให้มันแปนกว่าเก่า ให้มันน่าอยู่น่าเซา น่าเบิ่งน่าชมน่าแยง บรรยากาศร่มรื่น ในฮ่มพิกุลเนาะครับเนาะ นี่ฮ่มพิกุลทอง ใต้ต้นพิกุลนะครับนี่ ต้นพิกุลทองครับ ใบเพิ่นหนาเป็นฮ่มดีขนาดเลยพี่น้อง ต้นพิกุลทอง มื้ออื่นนี่ผมมา ถ้าเพิ่นบ่เอาไปถิ่ม ม่วนนี่ผมก็สิกวาดต้อมเข้ากัน เผาครับผม เผาให้มันสะอาด ที่ผมเฮ็ดมื้อนั้นครับ ยังสะอาดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ตรวจสอบดูแลความสะอาดข้างอาคารเรียนครับ ว่ามันรกหม่องใดแหน่ หม่องใดบ่รก หม่องใดรก หม่องใดพอแก้ไข หม่องใดพอทำความสะอาด ผมก็สิเฮ็ดครับ ยังสะอาดดีอยู่ครับเพื่อนๆ ใบมันหล่นบ่หลาย มันบ่แม่นยามใบมันหล่นครับ ครับ ตอนนี้ก็ ผอ.เพิ่นจ้างช่างมาเฮ็ดใหม่ครับ ฉาบใหม่ ฉาบใหม่เบิด ว่าแต่หน้าห้องสมุดพู้นครับ ฉาบมาใหม่หมด ตั้งแต่หน้าห้องสมุด นี่คือประถมครับ ห้องประถม ห้องประถมครับผม หม่องนี้นี่ผมมากวดมื้อวันที่ 1 มิถุนาครับ มื้อเข้าห้องประชุม ประชุมการศึกษาในห้องครับผม รวมทั้งคุณครู บุคลากรในโรงเรียนเบิดทุกคนนี่แหละครับ เข้าห้องประชุมฟังเรื่องราว ข่าวสารการเปิดเทอมหรือเกี่ยวกันกับโควิด มื้อใดสิได้เปิดเทอม ให้นักเรียนได้มาเรียนรู้วิชากับอาจารย์เนาะครับเนาะ วันที่ 1 กรกฎาครับ เพิ่นว่าได้ล่ะ จักสิได้เปิดหรือบ่ วันที่ 1 กรกฎา สาดให้เบิ่งวิวเดิ่นสนามฟุตบอลเนาะครับเนาะ สวยงามครับ หญ้าเขียว สนุก งัวมันกินหญ้า ครับ เดิ่นงามครับ เดิ่นโรงเรียนบ้านเตยมันใหญ่ เบิ่งวิวรอบๆ โรงเรียนเนาะ ก็ไคอยู่ครับ ถือว่าหลายมื้ออยู่ มันก็ยังสะอาดดีอยู่ ผมปัดแต่วันที่ 1 มิถุนา มันก็ยังใบไม้มันก็บ่หล่นหลายเนาะครับเนาะ ยังสะอาดดีอยู่ ยังแจ๋วอยู่ ยังแจ๋วอยู่ครับเพื่อนๆ มื้ออื่นแม่นเฮ็ดก็สิได้ไปเฮ็ดข้างห้องอนุบาลล่ะมื้ออื่น คิดว่าเด้ มื้ออื่นสิไปเบิ่งอยู่ เข้ามาก็สิเข้ามาเบิ่งห้องอนุบาลเลย ว่าเป็นตาทำความสะอาดบ่ มันรกบ่ สกปรกบ่นะครับ ถ้ามีใบไม้ใบไอ้อันนั้นหลายๆ ผมก็สิทำคือเก่าครับ ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆเบิ่งคือเก่าเด้อเพื่อนๆเด้อ ผู้ใดเข้ามาก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ผมนำแหน่เด้อเพื่อนๆ ทองจันทร์ ชาแนล ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวนำหมู่นำพวกเด้อ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับผม